ความรักอยากบอกอะไรกับคุณวันนี้คะ พลังงานดีๆ พลังงานความรักอยากบอกอะไรกับคุณนะ สิ่งที่รับไปสิ่งที่ไม่ได้ผ่านใช้วิจารณญาณนะคะ ความรักอยากจะบอกว่าคุณมีค่าคู่ควร ที่จะมีความสุข อยู่ในจุดที่สบายใจและอยู่ในจุดที่สงบสุข ราชินีถือเหรียญเนี่ย คุณค่าของคนคนหนึ่งอ่ะ มันวัดได้จากหลายอย่าง สิ่งที่ความรักมองเห็นในตัวคุณก็คือ ความอดทน ความอุตสาหะพยายาม ความที่จะใช้ชีวิตให้เรียบง่ายที่สุด นิ่งให้มากที่สุด รวบรวมความตั้งใจแน่วแน่ให้มากที่สุด ที่จะทำในสิ่งที่เป็นและปรารถนา แม่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาชมคลิปอะ คุณอาจจะตกผลึกมากๆแล้วก็ได้ว่า คุณค่าที่แท้จริงอะ มันอาจจะไม่ใช่แค่การที่ใครสักคนยอมรับความเป็นตัวคุณ แต่คุณค่าที่แท้จริงคือการที่คุณยอมรับคุณค่าในตัวเอง ยอมรับความเป็นตัวเอง แล้วรู้สึกว่าการที่คุณคิด คุณตัดสินใจ คุณเลือกทุกเส้นทางเพื่อจะไม่เบียดเบียนคนอื่น พัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่เอาสิ่งลบๆ หรือไม่เอาสิ่งแย่ๆไปให้คนอื่น และพยายามคิดในมุมที่ดี และพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรับผิดชอบชีวิต หรือความรัก หรือความรู้สึกต้องขันติอดทนมากพออะ มันเป็นคุณค่าที่ทรงพลัง แล้วเรื่องของความรักอะค่ะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยออกมาบอกว่า ความคู่ควรของคุณน่ะ มันไม่มีใครบอกได้ ว่าความคู่ควรสูงสุดที่คุณจะคู่ควรกับคนรักหรือความรักจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับคุณสงบใจมากแค่ไหน คุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองมากแค่ไหน แล้วคุณรู้แก่ใจมากแค่ไหนว่าการที่จะมีความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องความหวือหวา ความหวั่นไหว แต่มันเรื่องของการสร้าง การอยู่ในเส้นทางที่ค่อยเป็นค่อยไป การพัฒนาและเติบโตอย่างเจริญเติบโตมั่นคง การที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ช่วยกัน ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน อีกอย่างที่มันแวบมาค่ะ มันเหมือนคุณก้าวข้ามบททดสอบเรื่องของความรักมาแล้ว คุณไม่ได้หวั่นไหว ถ้าใครสักคนที่คุณรัก หรือใครสักคนที่คุณปรารถนา เขาจะเป็นอย่างไร หรือเขาจะเลือกเส้นทางไหน สิ่งที่คุณรู้สึกคือ คุณเต็มใจ ที่จะ support และส่งพลังงานดีๆให้ไปกับทุกอย่าง แล้วคุณก็อยากจะมีความสุขสงบ แล้วคุณก็อยากจะบอกกับคนของคุณ หรือพลังงานที่คุณอยากจะบอกพวกเขาว่า เขาไม่ต้องเป็นใคร เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น คุณอยากให้พวกเขามีความสุขสงบ มันเหมือนเป็นความปรารถนาจากหัวใจคุณว่าคุณเห็นแล้วอะค่ะว่าตอนที่คุณกลับมารักตัวเอง ตอนที่คุณมีความสุขสงบในตัวเอง มันดีแค่ไหน แล้วคุณก็ปรารถนาให้คนที่คุณรักเจอเส้นทางนี้เช่นเดียวกัน คุณไม่ได้ปรารถนาให้เขาต้องมารักคุณ ต้องมาแสดงออก ต้องมาอธิบายอะไร คุณอยากให้เขาถึงจุดนั้นน่ะ จุดที่รู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเขาเอง เขาได้ทำตามความฝัน เขาได้อยู่ในจุดที่ปลอดภัย มันรู้สึกแบบนั้นน่ะ แล้วมันเหมือนความรักก็ตอบแทนมาว่าคุณก็เช่นกัน คุณก็คู่ควรจะอยู่ในพลังงานของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง คุณคู่ควรที่จะอยู่ในท่ามกลางความสุขความสงบ ความสบายใจ ไม่มีอะไรที่จะมาบั่นทอนความเชื่อคุณ ความรักสัมผัสถึงความแน่วแน่ในตัวคุณ เอาอะไรมาแลก เอาอะไรมาฉุดรั้ง คุณก็ยังแน่วแน่เสมอ ว่าความสุขสงบและร่มเย็นมันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ว่าจะมากแค่ไหน ไม่ว่าจะหวือหวา ไม่ว่าจะดูอลังการแค่ไหน มันไม่เท่ากับความสุขสงบ คุณผ่านบททดสอบค่ะ คุณผ่านบททดสอบ คุณไม่ได้หนีความรัก คุณไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ถ้าใครจะไม่รักคุณ คุณไม่ได้กลัวอกหักผิดหวังเสียใจ คุณไม่ได้หวั่นไหวว่าคุณจะไม่สมหวังเรื่องของความรัก คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วดูนะ คุณเบิกบานมาก เป็นคนที่อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขและเบิกบาน ไม่ได้แปลว่าเสพติดกับการอยู่กับตัวเอง แต่คุณรู้ค่ะว่าคุณคู่ควรกับสิ่งใด ถ้าสิ่งนั้นยังไม่มาคุณก็มีความสุขของคุณไป ถ้าสิ่งนั้นมันมาถึงแล้วคุณก็ยังเป็นคนเนี้ย แล้วก็ยังเป็นจุดยืนเป็น backup พร้อมจะ support สนับสนุน แม่หมอรู้สึกถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอะ ที่กว่าจะเติบโตมา กว่าจะผ่านฤดูกาล ผ่านอุปสรรคปัญหานานับ แต่ยังเจริญเติบโตอยู่ มันไม่ใช่เติบโตเพราะแค่ตัวเองรอดอะ มันเติบโตเพราะรู้สึกว่ากิ่งก้านใบ พืชผลจะเป็นประโยชน์อะไรต่อผู้คน เป็นที่พักผ่อน เป็นที่พักร่มเงา มันเป็นความสุขของคุณแล้วอะ คุณมีความรักตั้งแต่การใช้ชีวิตของคุณอะ การที่คุณไม่เลือกใช้ชีวิตในมุมที่ทำร้ายตัวเอง คุณก็มีความรักแล้วอะค่ะ คุณไม่อยากเป็นภาระให้ใคร คุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองเต็มที่ คุณไม่อยากแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ไม่อยากสร้างบาดแผลใจให้ใคร มันก็เป็นความรักแล้วอะ แล้วไพ่เหมือนจะบอกว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีงาม จริง ไพ่บอกว่าความรักที่คุณคู่ควรคือความรักที่อิสระเสรีภาพ ความรักที่คุณจะเป็นตัวของคุณเอง แล้วเขาก็เป็นตัวของเขาเอง ความรักที่คุณสามารถเป็นเด็กได้ สนุกได้ มีความสุขได้ ความรักที่คุณไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ คุณจะได้ความรักแบบนั้นค่ะ ความรักที่คุณเชื่อมกับจิตเดิมแท้แล้วรู้สึกเบาสบาย สงบปลอดภัย สนุกสนานแล้วมีความสุข มันทั้งมีความสุขแล้วมีความสงบ แล้วมีความร่ำรวย แล้วมีความอิสระเสรีภาพในนั้นนะคะ นี่คือความรักอยากจะบอกคุณ โอ้โห แล้วมันจริงมากเลย เพราะทุกๆการเลือกความรักของคุณ มันไม่ได้เต็มไปด้วยแค่อารมณ์ค่ะ มันเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะ แล้วมาอยู่กับปัจจุบัน ตอนนี้คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณน่ะอยู่กับปัจจุบัน คุณไม่ได้สนใจว่าความรักจะมาในรูปแบบไหน คุณแค่เชื่อว่าคุณทำมาเต็มที่แล้ว คุณแค่ปล่อยให้เวลาจัดสรร แล้วคุณก็อยู่กับปัจจุบันทำในสิ่งที่คุณโฟกัส แม่หมออยากจะบอกว่าความรักอยากจะบอกกับคุณว่า ตอนนี้แบตแม่หมออยู่ที่ 44% อยากจะบอกกับคุณว่าอะไร อยากจะบอกกับคุณว่า คุณในอดีตคุณทำมาอย่างถึงพร้อมมากๆ คุณเป็น คุณหยัดยืน คุณสงบใจ คุณอดทน คุณพยายาม คุณไม่ดีดดิ้น แล้วคุณแบบเห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง แล้วคุณสงบนิ่ง ที่เหลือมันคือรอเวลาจัดสรรค่ะ แล้วเวลาที่ใช่อ่ะ จักรวาลจะเป็นคนจัดสรรให้เอง Tower อ่ะ มันจะอยู่เหนือกฎกติกาและความคาดหมายใดๆค่ะ มันจะอยู่เหนือกฎกติกา มันจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์กังวลหรือเสียใจอีกแล้ว คุณไม่กลัวความทุกข์ ไม่กลัวความกังวล คุณไม่ได้กลัวอกหัก คุณไม่ได้กลัวคนไม่รัก คุณไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งนั้นแล้วค่ะ เพราะเขาจะส่งคู่บุญคู่บารมีมาให้คุณ ไม่ว่าคุณก้าว แม่หมอคิดว่าคุณผ่านบททดสอบ ถ้าคุณอยู่ unconditional love แล้วมันมีแวบๆหนึ่งเป็นบททดสอบผ่านมา คุณอาจจะเพิ่งเสียน้ำตามารู้สึกตื่นรู้อะไรบางอย่างว่าถ้าคนที่ฉันรัก ถ้าคนที่ฉันเลือกเขาอยากจะมีชีวิตของเขา อาจจะไปเจอภาพ ไปเจอข้อความ หรือไปรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่คุณถามหัวใจตัวเองแล้ว แล้วคุณตอบตัวเองแล้วว่าคุณเลือกแล้ว คุณเลือกที่จะรักคนคนนี้ คุณเลือกที่จะมีสิ่งนี้ คุณเลือกที่จะเป็นสิ่งนี้ คุณเลือกจะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเลือกหรือไม่ คุณจะ support สนับสนุนเขา แล้วคุณจะมีความสุขให้ได้ ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่ แม่หมอคิดว่าคุณผ่านบททดสอบ คุณเพิ่งเสียใจมา มันไม่ได้เสียใจเพราะอกหักผิดหวัง มันเสียใจแล้วมันเหมือนผ่านบททดสอบแล้วทำให้คุณตื่นขึ้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเป็นคนที่ดีขึ้น ความรักทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้คุณน่ะเยียวยาหัวใจตัวเองและยอมรับทุกๆอย่างในตัวเองแล้วรู้สึกร้องไห้ให้กับความสุขของตัวเอง ร้องไห้ให้กับการตื่นรู้ให้กับของตัวเองอะ มันเพิ่งเกิดขึ้นค่ะ แล้วคุณดูดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาการันตีด้วยค่ะ คู่กันแล้วมันจะไม่แคล้วกัน คุณจะได้เจอคนที่คุยรู้เรื่อง คุยถูกคอค่ะ ไพ่5เหรียญน่ะ ปกติถ้ามันอ่านในสำรับอื่น คือคนที่จะมาแบบศีลไม่เสมอ แต่จริงๆอะ พลังงานเนี้ยมันแปลว่า ยังไงคุณก็จะนำทางเขาแน่นอน ยังไงคุณก็จะเป็นผู้นำให้เขา แล้วเขาพัฒนาตามคุณทันแน่นอนค่ะ มั่นใจค่ะ เพราะพลังงานในตัวคุณจะดึงดูดเขามาแน่นอนค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ในใจมันจะเป็นไปตามนั้นค่ะ ทุกบททดสอบที่ผ่านมาคุณก้าวข้ามมาหมดแล้วค่ะ แล้วความแซ่บของคุณกำลังจะตื่นขึ้นมาค่ะ คู่กันแล้วมันจะไม่แคล้วกันค่ะ ภารกิจใหญ่มันรออยู่ค่ะ แล้วใบสุดท้ายจะบอกว่ามันเป็นคู่แซ่บอะ คู่ภารกิจอะ วันนี้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง วันต่อไปที่คุณเจอกับเขาอะ คุณจะได้ทำงานร่วมกัน ไพ่หนึ่งดาบออกมาการันตี วันนี้แม่หมอเปิดไพ่เยอะเพราะตามฟีลลิ่ง แม่หมอแค่อยากจะบอกว่าอะไรที่คุณคิดอยู่แล้วคุณผ่านบททดสอบแล้ว มันไม่มีอะไรมาทดสอบคุณได้อีกแล้วค่ะ คุณซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองแล้วคุณแน่วแน่มากพอ โดยที่บททดสอบก็แพ้ทางคุณไปเรียบร้อยแล้วค่ะ